งานอีกงานหนึ่งของท่านนายกวันนี้ท่านก็เดินทางไปที่ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะนะฮะ แล้วก็ไปงานเป็นประธานพิธีเปิดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัว
อ๋อ
และพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านก็พูดถึงในงานพูดถึงตัวงานนะฮะแล้วก็น่าสังเกตว่ามีช่วงตอนหนึ่งท่านพูดอย่างนี้ฮะ ไปย้ำอีกนะฮะบอกว่าผมอยากจะกล่าวถึงถ้าทุกคนจำได้มีบทพระราชนิพนธ์บทหนึ่งที่รู้สึกจะเป็นเพลงด้วยเพิ่งนึกออกเมื่อตอนเช้ารัชกาลที่หกชื่อเพลงไร้รักไร้ผล อันชาติใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผลแม้ชาติย่อยยับอับจนประชาชนจะสุขอยู่ได้อย่างไร ทุกอย่างถ้าเราไม่รักกันไม่ทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยบ้านเมืองเราจะเดินหน้าไม่ได้อย่างแน่นอน ถ้าเรายังมีปัญหาอยู่ผมคิดว่าก็ยังมีอยู่บ้างแต่วันนี้ทุกอย่างเป็นธรรมดาโลกเจริญแล้วหลายอย่างเปิดกว้างมากขึ้นหลายคนมีความคิดที่แตกต่างผมไม่ว่าอะไรตรงนี้แต่จะทำอย่างไรจะกลับมาร่วมกันทำในที่ถูกต้องดีงามนะครับนี่ท่านก็พูดย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
นักข่าวก็เลย ก็เลยงงอะนะครับว่าเอ๊ะทำไมท่านพูด สองรอบ
สองรอบ อืม
อ่าสองรอบเนี่ยนะฮะ อ่านักข่าวก็ถามว่ามันมีนัยยะอะไรไหมท่านนายกเนี่ยนักข่าวสัมภาษณ์นะ เพราะว่าพูดสองรอบเลยนะครับท่านนายกก็บอกว่าเอา เอ่อก็ ก็แล้วมันเสียหายอะไรมากล่ะเพลงนี้ <laughs> ผู้สื่อข่าวก็ตอบว่ามันเป็นเพลงปลุกใจให้คนรักชาติพลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่า ก็ให้ไปคิดเอาเองว่าประเทศชาติจะอยู่กันอย่างไรก็เป็นเรื่องของพวกเรา และเป็นเรื่องกระบวนการประชาธิปไตยของพวกเธอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันให้กองทัพไปคิดแบบนี้นะครับนักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะ ในเรื่องความสงบเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่นักข่าวก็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 แบบแปลกๆยังตังหงิดตังหงิดนะท่านนายกก็บอกก็ไม่มีอะไรยังไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ใช้ปากอะไรกันหน่อยเราก็ไม่ได้ไปสู้กับอะไรใครอยู่แล้วเพียงแต่มันจะทำให้เหตุการณ์บานปลายอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม
แล้วมันก็จะไปเดือดร้อนคนอื่นเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานมันก็จะมีปัญหาต่อไปอีก ถ้ามันไม่มีคนที่จะคิดทำอะไรที่ไม่ดีมันก็เรียบร้อยแล้วเขาก็ทำเพื่อมุ่งหวังอะไรกันล่ะ ก็ไม่รู้นะครับ ถามว่าแปดปีที่ผ่านมานายกทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยหลังจากนี้คิดว่าจะทำได้ใช่หรือไม่ท่านนายกบอกว่าจ้าจ้านะครับจากนั้นก็เดินทางกลับนะครับ
ก็ตอนไปร่วมงานที่เมืองทองนะท่านก็มีบางบูธ
ครับ
ก็พยายามที่จะให้ท่านนายกไปร่วมอะไร
อือฮึ
ร่วมร้องเพลงเล่นดนตรีประมาณนี้นะซึ่งนายกก็ปฏิเสธเพราะว่าตอนนี้มันต้องระมัดระวังนะ
อ่าฮะ ครับ ใช่ใช่
มันอยู่ในห้วงเวลาของการ หาเสียงเลือกตั้งด้วยนะครับ